อ๋อบานเล่าเอิดอึงเผานะครับเนาะโอ้
อันนี้คือแยกหนองผะองค์นะครับ แยกหนองผะองค์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อืม ช่วงโควิดระบาดเนี่ย ก็มีจุดคัดกรองเอ่อทางเชื่อมจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะดูตลาดชุมชนนะครับข้างทางเนี่ยถ้าผ่านมาฝนตกเยอะเนี่ย ดูซิว่าจะมีอะไรขายบ้างนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่วงเย็นๆเรามาแวะที่ตลาดชาวบ้านตลาดแยกหนองผะองค์นะครับ เพื่อมาดูวัตถุดิบในช่วงฝนตกใหม่นะครับ เป็นไงครับป้าฝนตกหนักไหมครับช่วงนี้
หนักเมื่อคืนหนักมากค่ะ
อ๋อตกมากี่วันแล้วครับ
ค่ะ เพิ่งตกเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งตกฝนตกแล้วได้อะไรมาขายบ้างครับเนี่ย
เนี่ยได้แต่ผัก พวกอื่นพวกอะไรขายไม่เป็น
อ่าฮะอ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะครับโหหน่อไม้
จ้ะหน่อไม้ส้มโอ
หน่อไม้นี่ป้าหาเองหรือเปล่าครับ
รับค่ะ รับทั้งนั้นเลย
อ๋อรับมา
ค่ะ
หน่อไม้ป่า มีสตอด้วยนะครับ โอ้นี่ครับอึ่งอ่างจะออกมาในช่วงฝนตกเทียบเลยที่นี่เลยครับ ตลาดสามแยกหนองผะองค์นะครับอืมนี่ตัวอ้วนๆอึ่งไข่หรือเปล่าครับนี่ อันนี้รับมาหรือว่าหาเองครับนี่
อ๋อ นี่หาเองค่ะ
น้าแกหาเองนะครับนี่เทียบเลยเริ่มเลย เยอะมาก
อ๋อหย่อนมาลุมเนาะ
นี่ครับ
มะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยว
เอ่อเดี๋ยวนี้ไอ้มะขามเปรี้ยวเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่ามะขามหวานนะ
ครับ
มะขามหวานเนี่ยเอาไว้รับประทานสุกอย่างเดียว
อืม
แต่นี่คือเราใส่ต้มยำทำแกงอะไรต่างๆนะ
ครับ
อร่อย แล้วก็สุภาพสตรีเนี่ยบางทีเอาไปขัดเนื้อขัดตัวได้
ครับ
เดี๋ยวนี้คนก็เลยหันมาปลูกเนี่ยมะขามเปรี้ยวเนี่ยกันเยอะขึ้น
เออ ครับ
นะครับ เมื่อก่อนนี่ใครมีมะขามเปรี้ยวเนี่ยโอ้ย
ครับ
ฟันทิ้งหมดเลยปลูกแต่มะขามหวาน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้เห็นประโยชน์มะขามเปรี้ยวแล้ว
ประโยชน์เยอะ ประโยชน์เยอะนะครับ
ครับ
โอ้โหผักเยอะมาก ตรงนี้ฝนตก อันนี้มีใบนี่ด้วย ใบเออใบเปราะใช่ไหมใบเปราะขายด้วยตรงฝนตก
ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้ม
อ่าลำไปมาดเขาขึ้นชื่อปลาส้มเหมือนกันนะ
อ่าของหัวหน้าเกษตรอำเภอ
ลำบาก ของ ว่าของ signature ลำปลายมาศนะครับ
เออ ปลานินปลานินไอ้นี่คือเกือบหมดฤดูกาลแล้ว
แม่เป้งจะหมดแล้วค่ะ
อ่า
เนี่ยเดินเนี่ยถ่ายถ่ายคุณน้าเนี่ย
นี่ครับนี่นี่ ปลายฤดูแล้ว
แม่เป้งเป้งมดแดง
อ่า ยำแม่เป้งนะครับ อันนี้ยำแม่เป้ง
จ้า จ้า
ยำแม่เป้งนะครับ เดี๋ยวจะหมดฤดูกาลแล้วจะเข้าหน้าฝนแล้ว ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าตุ้ย
ป้าตุ้ยอ่าเดี๋ยวโอ้ป้าตุ้ยมีแมลงขายเทียบเลย
จ้าอยู่สามแยก
อันนี้จิ้งหรีด
ตรงนี้นะคะที่นี่
หาเองหรือเปล่าครับคุณป้า
อันนี้เขาเลี้ยงกับบ้านค่ะ
อ๋อเลี้ยงกับบ้านเออดักแด้ก็มีเรือกระท้อนก็มีของเยอะมาก
หน่อไม้เผา
โอ้หน่อไม้เผา เอาไปทำอะไรรับรับประทาน
เอาไปทำอะไรคุณป้าเนี่ย
ไปซุปค่ะ
เอาไปซุปซุปหน่อไม้
เอาไปซุป ไปซุปหน่อไม้
อ่า
โอ้
เนี่ย คุณป้าบอกว่าเขาใช้ไอ้หน่อเนี่ยไปเผา
ครับ
ค่ะเอานอนนี่ไปเผาค่ะ
อืม เอาหน่อไป
อ๋อหน่อนี้ไปเผา
หวานค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรครับ
กิมอะไรนะกิมซุงกิมซุงกิม
กิมซุงปะกิมซุง
อ๋อ
จูค่ะ
กิมจูกิมจู
หน่อไม้กิมจู
เป็นพันธุ์ไต้หวันค่ะ
ไอ้ที่ปลูกที่ไร่นั่นแหละ
จ้า
อ๋อ
กิมจูเหมือนกันเนี่ย
เป็นหน่อไม้พันธุ์จาก
บ้านเราปลูกก็ได้ แต่มันต้องใช้น้ำหยด
ไต้หวันนะครับพันธุ์กิมจู
แล้วต้องรดน้ำทำ
ครับ มันต้องรดน้ำ
นี่ครับ ต้องรดน้ำนะ
หน่อไม้น้ำ
อ่า
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยใบแมงลักผักอีตูก็มีรังผึ้งด้วย
ค่ะ
มะม่วงก็ใกล้จะหมดฤดูแล้ว
ใกล้จะหมดฤดูเหลือมหาชนก
เออช่วงสุดท้ายแล้ว อีลอก
อ่า อีลอก ผมถามเขาแล้วว่าทำไมถึงชื่ออีลอกเขาบอกอ๋อเวลาเอาไปต้มต้องลอก
อ๋อ
ลอกเปลือกนี่ออกอ่า
เวลาไปต้มต้องลอกออก
ต้องลอกเปลือกออก
เอาเอาเอาไปแกงใช่ไหมครับ
เพราะว่า อ่า ไปแกง
ไปแกง
ถ้าไม่ต้มเนี่ยมันก็คันเนาะ
ครับ ภาษาไทยเรียกกระบุกนะครับ
ป่า
ป่า
ครับ
อืม
อันนี้ดอก
ดอกสลิด
ดอกสลิด
นี่ดอกสลิด
ดอกสลิดดอกกระจร
หรืออ่าภาษาไทยเขาเรียกดอกขจร
ดอกขจร
เนี่ย ถามแม่ค้าดูได้
เอาไปผัดกิน
อืม
ไปผัด
ก็ได้
ผัดน้ำมัน
ไป
ผัดได้
หอย
ลวกก็ได้
แล้วไปลวกจิ้ม
ลวกจิ้มอะไรพวกนี้
ครับ
นะ
โอ้หน่อไม้เยอะมาก หน่อไม้กิมจูโอ้นี่มีตาลด้วย
เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ตาลก็ใกล้จะหมดฤดูแล้วนะครับ
ยี่สิบบาท
นานจะหมดแล้วมีจะ
อึ่งนี่เยอะมาก
ฝนตกเลย สอบถามแล้วว่าไอ้ตัวโตๆเนี่ยเขาเลือกไปหมดแล้วเหลือไอ้ตัวเล็ก
โอ้ ครับ เดี๋ยวแต่ตัวเล็กๆ
ยังไม่หมดหรอกค่ะเพิ่งมาใหม่
ๆเอ้าเอา
โอ้
ค่ะ
อันนี้ร่อนใหม่
แสดงว่าร้านนั้น
อันนั้นเขาขายแต่เช้าค่ะ
อ๋อ ร้านนั้นขาย
โอ้
อันนี้เพิ่งไปรับมาค่ะ
แต่เช้า
โอ้
นี่เพิ่งไปรับมา
อันนี้ร่อนใหม่ร่อนใหม่
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยค่ะ
โลละสองร้อยบาท
โลละสองร้อยบาท
อ่า
โอ้
พวกนี้ผลไม่แรงมันก็ออกค่ะ
อ๋อ นี่เออ ได้ความรู้ใหม่อันนี้อึ่งอะไรครับอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกอึ่งลายอึ่งเป็ด
อึ่งลายอึ่งเป็ดฝนไม่แรงก็ออก
อึ่งลายอึ่งเป็ด
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
มันร้องมันร้องเหมือนเป็ด
อ๋อฝนไม่แรงก็ออก ร้องเหมือนเป็ด
เออ
อ๋อครับ
มันไม่ใช่อึ่งอ่าง
ไอไอที่มันไม่มีลายอ่ะมันเรียกอึ่งอะไร
เขาเรียกอึ่งกระโดน
อึ่งกระโดน อันนี้คืออึ่งกระโดนใช่ไหม
จ้ะ
อึ่งกระโดน
ไอ้นี่ต้องฝนตกแรงนี่ครับถึงออกเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ต้องตกแรง
โอ้ อันนี้ต้องฝนตกแรงนะครับ ถึงจะออก
อืม
ขายโลเท่าไหร่ครับอึ่งกระโดน
สองร้อย
โลละสองร้อยเหมือนกัน นี่ครับอึ่งกระโดน
ลาวก็เรียกอึ่งเผา
อึ่งเผาอ่ะ
จ้ะ
บ้านลาวเขาเอิ้นอึ่งเผา
อ๋อบ้านเล่าเอิดอึงเผาครับเนาะโอ้เอามาได้จังมือเลย
ใต้ใต้เอาแบบขึ้นเหมือนน้ำปลาบ้านเฮานี่
อ๋อมือขึ้น อ๋อป่าไต่เอาเอง อ๋อลงใต้ โอ้
ป้าบ่เห็นหนดอกของป้า
ครับครับนี่ครับ ของป่าของธรรมชาติเยอะมากนะครับ เยอะมากๆกระทกโลกก็มี อ๋อ นี่กระทกโลก
จ้ะอันนี้ อันนี้ยอดไอ้ไอ้นั่นยอด
เออ
ยอดผักกระทงลาย
อ๋อ
นี่แต่ละ
โอ้มีแต่ผักปลาทั้งนั้นเลย
มีผักป่าลูกหาวจ้ะ
มะม่วงหาว มะนาวโหอันนี้เขาเรียกเผือกหอม
จ้ะ
มีแต่หน่อไม้ครับเจ้านี้พอเรียบร้อย เอาไปไปแกงนะครับเนาะ
เอาไปไปแกงไปอบไปห่อหมก
อ่าเอาไปจะขึ้นช่วงใดครับหน่อไม้
ฮะช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนหน้าแล้งก็ขึ้นเพราะว่าเขารดน้ำ
เนาะ อ๋อนี่มีชะอมด้วย ตลาดที่ชาวบ้านหาวัตถุดิบจากป่านำมาขาย เป็นของกินพื้นบ้าน ถ้าใครชอบของป่าก็มาเดินดูได้นะครับ ตลาดสามแยกหนองผะองค์นะครับ